ครับผม อยู่คนเดียว กับเมนู ไข่เจียวอยู่ คนเดียว
ย่า ค่อยไม่ได้หุงข้าวนะมีข้าวเผื่อหรือเปล่า โอเค มาคุณผู้ชมมาลุ้นกันว่าไข่เจียวเช้านี้จะหน้าตาเป็นอย่างไร จะออกมาแห้งๆไม่ไหม้เกรียมๆหรือสุกๆดิบๆใส่น้ำมันไปประมาณนี้ รักก่อนหน้าเต้งเนี่ยนะฮะร้องเพลงไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยนะฮะ โอ้ โหเดี๋ยวไฟแดงไฟแดงไฟแดง อันนี้ใช้ไข่3 ฟองนะคุณผู้ชมนะฮะ
มองเห็นชัดหรือเปล่าครับนี่นะฮะหน้าตาไข่เจียวสูตรเสือพาไปนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ เน้นผักนะฮะเพราะเป็นคนชอบกินผัก
มีข้าวไหม้ไหม
ฮะ
มีข้าวไหม้อยู่มีข้าวคั่วอยู่
มี ข้าวคั่วมาจากสุรินทร์นี่เนี่ย
ให้ขอหน่อยสักหน่อยเอาไปใส่
ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยเนี่ย
บอก มาจากสุรินทร์เลยเหรอ
แม่แล้ว
เหมือนหิน
ข้าวคั่วสุรินทร์เนี่ยย่าหาอะไรแบ่งไว้เลยครึ่งหนึ่งเนี่ย
เหมือนเนี่ย เออเดี๋ยวหาเอาไว้
หากระปุกหรือถ้าไม่มีกระปุกก็เอาถุงที่มันซ้อนกันมานั่นแหละแบ่งไปใส่แบ่งออกไปเลยครึ่งหนึ่ง โอ้ สวยงาม
ปุ๊ยังไม่ออกมาแล้วมั้งปุ๊วันนี้วันเสาร์เนี่ย โอ้ น่ากินสุดๆไปเลย ว้าวไม่น่าเชื่อนะฮะไข่เจียวของเรานี่เบื้องหลังนะเดี๋ยวจะมีเบื้องหน้าอีกรอบหนึ่งนะ ใจจริงเราอยากจะร่อนกระทะเลยนะเนี่ยนะครับ แต่ก็กลัวจะตกพื้นไม่ได้กินซะก่อนนะ เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงนี่ น่าจะโอเคแล้วนะปิดแก๊สปิดแก๊ส ปิดตรงนี้ด้วยเนาะปิดตรงหัวด้วยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะตักไข่เจียว ใส่จานนะฮะ ว้าว จานสีเหลืองจากป้าจิตให้มานะครับ ไข่เจียวใส่เห็ด <laughs> ใส่ต้นหอม8ต้นนะฮะคุณผู้ชม นี่นะฮะหน้าตาก็
เราไม่เจอกันตั้ง4 วันคิดถึงแย่เลย
ขากล้องไม่ได้เอามาบ่
ว้าย
นะ
มิน
อามิน
สวัสดีลูก
อ่ะร้องเพลงให้ป้าแอนฟังหน่อย
โอ้ยไม่ได้เจอ4 วัน
เย็นเรียกเมื่อเมืองสุรินทร์
ไม่ได้เจอ4 วัน
จะไปหาเด็กอ้วน
กลับไปหาเบ๊ะอ้วน
หาแม่อ้วน แล้วก็แม่อะไรอีก
เล็กหยอก
เบ๊ะจ่อย
อืม อืม เอาขาลงเอาขาลงลูกขาลงขาลง
เออขาไปทางนู้นลูก
เอาขาไปทางนู้นเออ
อ่ะคะ
เออนั่งพับเพียบนั่งพับเพียบโอ้ยเก่งมากเลยค่ะลูก
นั่งอย่างนั้นก็ได้เอออย่างนั้นก็ได้
อ่ะ
แม่
กินไข่ขาว
คำเล็ก
เคี้ยวเคี้ยว
รอใครมารอน้าแนนบอก
เคี้ยวเคี้ยว
รอน้าแนนมารับ
คำเล็ก
ฮะ
เอาไข่ขาวคำเล็ก
เอาไข่ขาวคำเด็กเลย
อืม รอป้าแนน
มาแนนจะมารับ
ป้าแนนยังมายังไม่ถึง
ป้าแน น
ป้านาง
มายังไม่ถึง
อืม
เบดาก็เก็บเสื้อผ้าแล้ว
วาง
อืมเตรียมของเตรียมกระเป๋าแล้วเบดา
อ่ะป้าดาไม่ได้ไปซื้อโทรศัพท์กับพี่เจ้าปะจ๊ะ
บอ
บ่ไปซ้ำ
เพิ่นเมื่อเลย
บ่โอ้ ให้ลูกสาวแกซื้อให้
หนูไปเล่นกับใครหนูกลับบ้านหนูไปเล่นกับใครเนี่ย
อืม
อืม
เล่นกับพี่จองแล้วก็เล่นกับพี่อูเอ
อืม
อ๋อ
พี่อะไรนะพี่อูเอ
พี่โอเอแล้วก็น้องอะไรนะ
โอ้
น้องน้องกับน้องพัก
อืมเล่นกับน้องพับเพลง
มีนสั่งเห็ดละโงก2 กิโลนะลูกนะ
โอเค บอกยายนะบอกยายอ้วนนะเพราะว่ามันจะได้อยู่บ้านมะนาวนะ
อืม
นึกว่าสั่งป้าดาว่าน้องวิวไปหามาขายให้
เดี๋ยววันนี้ไปก็คงจะหาแถวๆย่าเดี๋ยววันนี้ไปก็คงจะมีแถมทางตามทางอยู่
สั่งบ้านมันใช่สั่งบ้านมะนาวมันจะอันกว่า เห็นไหมไอ้เปรี้ยวเอามานะมันจะถูกกว่าบ้านมะนาวมันถูกกว่ากกตูม
น่าจะอยู่ <laughs> เออเหรอ อืม
มันถูกกว่ากกตูม
โอ้ แต่เห็ด
แม่อาชีจะชอบ
ที่เขามันอร่อยนะเห็ดที่เขามันอร่อย
ใช่แม่อาชีจะชอบไปซื้อที่บ้านมะนาวตลอด
อื
โอ
เพราะมันถูก
ม้
จ้ะ
เล่น
กว่า
อ๋
กับพี่จี
จ้ะ
อ
เออ
ที่บ้านมันแพงมะนาวกกอกมันแพง
อืม
เขาจะไปเละเขาจะไปสั่งที่บ้านมะนาวมันถูก
มีพี่จอง แล้วก็มีพี่อูเอ
อ๋อเหรอพี่นัตตัง
อ๋อพี่นับตังค์
พี่นัตตังก็มาด้วยวันนี้นะมารับมินน้อยนะ
กับพี่อูเอ
อืม
พี่โอเอแล้วก็พี่อะไรนะอีกนะ
พี่โอเออื
อื
ม
พี่อะไรนะพี่
มพี่พลอยอ่ะ
พลอยด้วย
อาพลอยอาพลอยอา
เออลืมพี่บอยยังเนี่ย
วันนี้วันหยุดพี่พลอยนะ
พลอย
อภอย
วัน
อา
นะลืม
เสาร์
พลอยอาพลอยด้วย
อภอยยัง
มินไม่ลงกกอกเหรอ
อ่ะ
ไปก็ผ่านกกอกไง
ลืม เขินเขิน
ลืมแล้วเหรอลืมพี่พลอยแล้วบอก
เขิน เออพูดแต่ชื่อคนอื่นเนาะแต่ชื่ออาพลอยไม่เออ
ไปเล่นกับพี่อาชีพี่อาชีด้วย
อืม
เบื้องนู้นมันเต็มแล้วว่ารถไฟฟ้า
อืม
หอยชาติแบบไว้บ่
สั้นสั้นแบบยาว
วันนี้มี FC สั่งเสื้อ8ตัว
อืม
ตัวละ299 8ตัวเลย
แล้วแอนลงไปแล้วไปอันนั้นเด้อ
มีสีด้วย มีทุกสีเลยเอาทุกสีเลยแอน
เอาเสื้อให้ตานี่เด้อเข้าไปปุ๊บ
แอนเอาทุกสีเลยจ้ะไซส์ XL
ป้าแตนเอาเสื้อเอามาคือเขา
โอ้ไซส์ 2XL
เข้าไปปุ๊บป้าแตนเอาเสื้อออกมาให้ตา
อืมย่าป้อนช้าน่ะนะ
แกบอกว่า
มันระหึงนี่เล่าแล้วมันระหึง
แกบอกว่า แถมแขนสั้นสักตัวหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> ก็เลยบอกเดี๋ยวถามแอดมินก่อน
ไม่ได้ค่ะ มันต้องลงบัญชี
อ๋อเออ อ้าวบินโอ้โห ขาลูกขา ขา เออ
นะ
อ่ำ
อีกคำที่สี่โอ้อยากกินเยลลี่นี่ต้องกินข้าวก่อน
เก่งมาก
หนูอยากกินไข่ขาว
เออ
อ๋อ อ่ากินไข่ขาว
แต่พี่มีไซส์เสื้อแล้วน่ะ 3XL พี่จะเอาไปให้แกสักตัวหนึ่งด้วย
โอ้
<laughs> มันใหญ่
เก่งมากเลยอ่ะ
มันจะให้ไปแก
โอ้กินคำโต
โอ้
ซื้อให้แก
ด้วยอะ
คำโตด้วยลุง
ด้วย
อร่อยทำยังไงอร่อยทำไง
เสือ
อร่อย
อร่อยจังเลยอ่ะยกมือืยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งเอ
อ ม
เอาร้องเพลงเมืองสุรินทร์
เราไม่ได้กินข้าวอยู่
เต็มปากเลย
เมื่อคืนนี่ร้องไปร้องมาโดดลงมาเต้นให้ดูเต้นแบบนี้ด้วยมันบอก
เออ
เต้นก็เหมือนเลย ทำไมเก่งขนาดนี้คน
อืม มิ้นวัน
อืม
น้อยๆนะ
นี้ดูหน้าย่าที่แต่งหน้าสวยมากเลยวันนี้
สวยว่ะ
เออแต่งหน้าสวยเข้ากับผิวเลยวันนี้
พี่กับพี่สีแทน
เออ
คนมาขาวก็ไม่ขาวสักคนนะแทนหมดเลย ขนาดเป็นคนขาวแทน
ไม่เขาจะได้เป็นเพื่อนเราไงดูเสือกับข่อยสิ
เออ มีแต่ไอ้เปรี้ยวคนเดียวที่ขาวเนี่ยนะ
อื้อหือ
กับมีน้อย
น่ะดูตัวเองด้วยนะ
นะมีน้อยขาว
รู้ด้วยนะว่าขาวน่ะ
อืม
อืม
จะเรียกฉันยาว
ใส่เสื้อแขนยาว
จะเห็นยาวเป็น
เมนู
ก็สวย
ง่ายๆไข่เจียว
เรียกฉันยาว
แล้วซื้อแล้วก็เอาของมาฝากนี่ด้วยนะไปมะนาวน่ะ
จริง
เออ เด้อซื้อมาฝากซีเดี๋ยวเอาหนึ่งหน่อคา
อืม
เออ
แต่หน่อไม้เรา